ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของพ่อคนลาวนะคะ พ่อคนลาวบอกว่างวดนี้จะจัดหนักเอาตัวละ 2,000 คูณ 2,000 นะคะ ผีมาบอก2คืนซ้อนบอกตัวเดิมนะคะ บอก3โตหางเดียวนะคะคืนแรกนะคะคืนต่อมาก็บอก3โตหางเดียวกับโตเก้านะคะ แล้วก็บอก2โตอีกนะคะ จะเป็นโตใดเพิ่นบอกว่าเอาให้ได้เอาแก้มือใหม่นะคะ เพิ่นจะจัดตัวละ 2,000 คูณ 2,000 ตัวที่เพิ่นจะซื้อตัวละ 2,000 จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อเป็นยังไงค่ะสำบายดีบ่
สบายดีอยู่
กลางวันก็โทรบ่ได้เนาะค่ะเฮ็ดงานก็ได้โทรกลางคืน
แม่นครับ
ฝันไปค่ะงวดนี้ FC โทรมาถามหลายหลาย
งวดนี้ก็ฝันแล้ว
เพิ่นมาว่าจังไดค่ะพ่อเป็นตาได้แก้มือบ่
เห็นแต่ได้แก้มืออยู่งวดนี้คิดว่าผีถูกอยู่งวดนี้
ค่ะเพิ่นมาแต่มื้อใดพ่อ
เพิ่นมา2 วันแล้วเมื่อคืนก็ฝัน
ผีผู้เก่าแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่นกับผีผู้เก่า
บ่ทันรวยอย่าฟ้าวกลับประเทศลาวเด้อ ให้ FC ได้นำแหน่เพิ่นว่าจังไดพ่องวดนี้
งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วเพิ่นว่าถืองวดนี้
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นว่าจังไดก็ถืองวดนี้
ค่ะ เพิ่นมั่นใจแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่นเพิ่นมั่นใจ
บ่มีผีเด็กน้อยมานำแม่นบ่
บ่มีผีเล็กน้อยแต่ว่างวดที่แล้วผีเล็กน้อยบอก4151 1ก็ทีมงานเพิ่นเอาไปซื้อเพิ่นก็ซื้อเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นซื้อ3ตัวโตด ได้เป็นแสนทีมงาน เขาจะเอาฉลองเขาไปเล่นเขาเล่นแบบ
41
451เขาจับแบบนั้นเขาจับ
4151เพิ่นจับใส่กัน3ตัว
แม่น แม่นครับ
จับควบเป็น4ตัวตัดหน้าตัดหลังเพิ่นเลยถือ3ตัวตรง
แม่น แต่ว่าเพิ่นถือ3ตัวโตดเพิ่นถือ
โอ้ถือ 3ตัวโตดโอ้ที่ว่าผีเด็กน้อยมาบอก4151มันเลยออก 145เนาะ
แม่น ก็มันก็เป็นโดงของทีมงานเลย
เพิ่นมานำกันงวดนี้ผีเด็กน้อยบ่ทันมาแม่นบ่พ่อ
แม่นงวดนี้ผีเด็กน้อยบ่ทันมา
แต่ผีผู้ใหญ่เพิ่นบอกตัวใดค่ะ
แม่นผีผู้เก่าอันเพิ่นบอกว่า430เพิ่นว่าจังไดก็มา430เพิ่นว่า
4 430
แม่นครับ
แล้วเพิ่นบอก3ตัวนำบ่
เพิ่นบอก3ตัวเพิ่นให้430
2ตัวเพิ่นบอกว่าค่ะพ่อ
2ตัวเพิ่นว่า09
อ๋อ09 2ตัวแล้วข้างบนเป็น430
แม่นครับ แต่มีแต่ทำนี่เพิ่นให้แต่คิดว่า
43 40 30
ก็อยากให้ตัดเล่น3ตัวกัน
ตัดก็สิตัดได้43 40 30
30อยากให้เน้น30รอบนี้
อ๋อเน้น 30
มันใจว่ามันต้องมา30รอบนี้
ข้างล่างเพิ่นว่า09แม่นบ่พ่อ
แม่นก็อยากให้คือล่างกันบนน้ำ30นี่ อยากให้ใช้ตัว2,000คูณอีกเลยรอบนี้
อ๋อ
มั่นใจอะไร
อ๋อมั่นใจงวดนี้พ่อสิเอาคืนแม่นบ่พ่อ
30 แม่นครับ
สิจัดตัวละ2,000คูณ2,000เลย
แม่นครับ 2,000คูณเลืย 30จังไดก็มาให้เห็นเลยรอบนี้
อ ม
รอบแก้มือ
ค่ะ เครียด
รอบที่แล้วก็ขอโทษน้ำ FC เด้อ
ค่ะค่ะ
หลุดไป
มีเขามีหลุดค่ะพ่อ
มีเข้ามีหลุดแต่ว่าหลุด งวดเดียวสองงวดมันสิเข้าตลอดนะ
อืม
มัน
เพิ่นมาบอก430ตั้งแต่งวดนี้ตั้งแต่เลขออกมาเพิ่นมาจักรอบแล้วพ่อ
มาสองรอบแล้วครับ
สองรอบแล้วเว้าโตเก่าตลอดแม่นบ่
เนี่ยตัวเก่า
มาวันโกนหรือมาวันพระ
มันมาวันพระครับ
มาวันพระพ่อก็เลยสิเอาคืนสิจัดตัวละ2,000คูณ2,000เลย
แม่นครับ2,000พูนเลย
มันก็สิซื้อได้อยู่ล่ะพ่อเลขบ่ดังบ่อั้นเพราะว่าเลขบ่คือคนอื่น
เลขว่าดังแต่ว่า 30นี่มันใจอะไร30แต่ซื้องวด98
อืม
89มันใจแห้งมันใจแห้งคือ
ค่ะ
รอบนั้น
เลข3บ่แม่นเลข8เด้อเนาะ
เพิ่นมาบอกยามใด3ก็เป็น3อยู่แม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
แล้วเลขเพิ่นว่า09นี่มันเคยกลับหัวเป็นเลข6บ่
09นี่ก็เคยไปกับโออยู่เด้
บ่ค่ะ กัน
แม่นครับ
06บ่ค่ะพ่อ
ครับ06นั่น
อืม
แต่ว่าเลข06มันหมอกว่า06
โอ้เพิ่นว่า09ล่างแต่ว่าเราก็ต้องซื้อบนซื้อล่างแล้วเนาะ
ครับคือบนกันล่างนั่นแต่ว่าอยากให้เน้นบนก็คือ30
อืม เน้น30ถ้าเลข3ตัวก็430เลย
แม่นครับ
ตั้งแต่เพิ่นมาบอกนี่เคยเข้า3ตัวตรงๆบ่
บ่เคยครับเคยเข้าแต่3ตัวโตครับ
อ๋อเคยเข้าแต่3ตัวโต๊ดแล้วคนซื้อนี่ต้องซื้อหมุนแม่นบ่ค่ะหมุน6กลับ
แม่นครับ
เพราะว่า
หกกลับ
มันบ่แม่นเลขเบิ้ล
มันบ่แม่นเลขเพิ่น แต่คิดว่าจังไดกับ มา กันมาสามตัวกับกันมาแบบกันมันแบบบ่ออกสามตัวแต่มันออกแบบไก่เกี้ยงนะสามตัว มันติดหนีฟาดตัวหนึ่ง เกินหลาย
มัน
มันจะไก่เกี้ยงตลอดเลขสามตัวคนไหมา
ค่ะบ่เข้านี่มันสิเคลื่อนตัวหน้าหรือตัวหลังพ่อ
มันจะเกินตัวหนา
ตัวหน้าคล้ายๆว่า430ถ้ามันออกมันสิเป็น530หรือ330จังซี่บ่ค่ะ
แม่นครับเพราะว่าเห็นแต่ละรอบนะ
ค่ะ
มันแบบมันขึ้นมันจะออกขึ้นแต้มนึง จำได้ว่าที่ว่าเลข6
อ๋อ
7 8 9มันขึ้นไป889เนาะ8898เนาะมันขึ้นแต้มเดียว
เอ อเพิ่นให้789มันออก898อ๋อ
ไม่ได้ขึ้นแต้มเดียว
ขึ้นแต้มเดียว อันนี้มันก็สิว่าเป็น530บ่พ่อ
แต่ก็บ่แน่เด้ กันไว้ก็ได้สามตัวเลขมันก็บ่หลายตัว
ตัดให้แล้วถ้าเราเขียนกลับนี่มันจะเป็น034แต่ว่าเพิ่นบอก430ตัดให้ 43 40 30เลข09ข้างล่างก็กันให้06แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่ต้องไปกลับบนล่าง
แม่นครับ
ฝันสอง
บนล่างครับแต่ก็คิดว่าสิมั่นใจว่าสิมา30หนึ่งรอบนี้
เพิ่นมาสองคืนซ้อนเพิ่นก็เว้าโตเก่าแม่นบ่พ่อ
แม่นครับเพิ่นว่าตัวเก่าแต่ว่า09เพิ่นหากระบอกมาขึ้นครับ09
อ๋อคืนแรกเพิ่นบอก430
แม่นครับ
แล้วคืนที่สองนี่เพิ่นก็บอก430กับ09
แม่นครับคืนที่สอง
อืม
คืนที่สองเพิ่นมาเพิ่นบอกว่าคืองัวเลยเพิ่นว่า
ค่ะ
ซื้อเลขก็บ่ถูกเพิ่นว่าแบบนี้
อ๋อ
เพิ่นก็เขียนให้แบบ เป็นโตแบบโตขาวเลยเด้อครับ
ค่ะ
โตขาวเลย
คือ
430
เพิ่นเขียนให้430
แล้วก็เป็นเขียนสองตัวสองตัวก็09ก็คิดว่าที่เป็นข้างล่างเลย09เป็นเขียนสองตัว
อื แต่เก่าเพิ่นมาเขียนสองตัวนี่บ่เคยเป็นบนบ่ค่ะ
ตัวเคยเป็นบนแบบตัวไหนก็เป็นล่างแบบตัวนี้
อื ม
สองตัว
อ้าวพ่อมีหยังจะฝากถึง FC อีกบ่ค่ะหนู
ครับถ้ารอบที่แล้วก็ขอโทษ FC หลายเด้อครับ
ค่ะ
รอบนี้ก็สิให้แก้มือคือสิได้อยู่หรอกรอบนี้
อ๋อพ่อว่าจะฝากเขาเจ้าซื้อบัก2,000คูณ2,000เลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับอย่างเขาจะซื้อ2,000คูณเลย
เพราะว่าพ่อส่วนมากซื้อเองบ่ได้ต้องฝากคนอื่นซื้อเนาะซื้อก็ต้
แม่น แม่นครับ
องหลายๆซื้อ
อันซื้อใส่เครื่องหลายก็ซื้อหลาย
หลายเจ้าเอาอ้าวขอบคุณพ่อหลายๆที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้
ครับ
FC โชคดีแนวทางของพ่อคนลาวนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณานะคะสองคืนซ้อนคืนแรกให้430คืนที่สองมากกับ430กับ09นะคะเฮากับกันให้06ถ้าพี่น้อง FC จะหมุนเลข3ตัวนี่หมุนได้6กลับอาจจะเป็น034 340 304นะคะ034 043แบบนี้นะคะหมุนได้6กลับนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อคนลาวนะคะ